ให้ก่อนใครให้ก่อนออก เหมือนเดิมครับพี่ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเซียนแสงนะครับผมวันนี้จะมาให้แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบแปดนะครับผมงวดวันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้ผมขอเอาคืนแบบหนักๆนะพี่นะ แต่ก่อนที่จะเป็นผู้รับที่ดีเป็นผู้ให้ที่ดีก่อนโดยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันนะครับ งวดนี้นะครับผมให้เป็นเด่น สาม รอง ห้าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเจาะเลขกันดีกว่า อ่ะทุกคนมานะครับผมผมจะดิดให้ ขึ้นตรงข้างๆนี้นะครับ อ่ะแล้วผมจะเลื่อนมาข้างๆนะฮะ ลาวพัฒนางวดที่ยี่สิบแปดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นสามรองห้านะครับ สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมสามสามห้าห้าแล้วก็เด่นรองนะครับผมอย่าลืมแทงนะครับสามห้าห้าสาม อ่าต่อมาเป็นเจาะสามนะครับให้เป็นสามสอง สามสี่ สามแปด สามสอง สามสี่ สามแปดนะครับ แล้วก็เจาะห้าให้เป็นห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้านะ เลขสามตัวนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าแล้วก็สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม หนึ่งนะครับเลขเน้นนะครับหนึ่ง แปด สอง ศูนย์แล้วก็สอง ห้านะครับผมหนักไป อ่ะทุกคนจ๋าก็ เดี๋ยวใครยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม VIP นะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คำอธิบายได้เลยอ่ะเป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน แนวทางคือแนวทางมีเข้ามีออกมีได้มีเสียเป็นธรรมดานะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแสงด้วยละกันนะครับผม ก็ลิงก์กลุ่ม VIP อยู่ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ